สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม คลิปคลิปนี้ครับ เป็นคลิปคุณยายกำลังผ่าบักบกนะครับผม อยู่ซื่อๆเพิ่นอยู่บ่ได้ครับ ต้องมีแนวมาเฮ็ดนะครับผม เพิ่นก็เลยไปเก็บบักบกมาครับ บักบกมาเพื่อจะผ่า ผ่าแล้วเอาไปคั่วครับ คั่วหอมๆกินกับข้าวเพิ่นว่า กินกับข้าวใส่เที่ยงนะครับ แนวอื่นก็มีอยู่ดอกแต่ว่าอยากกินคั่วบักบกพี่น้อง เพิ่นก็เลยแล่นหาตามป่าตามดงครับ ไปเก็บมาได้ประมาณจักถุงหนึ่งนี่แหละครับ เออ ผ่าไปก็มีหน่วยเน่าแหน่พี่น้อง หน่วยดีหน่วยเน่าแหน่สลับกันไปนะครับ เพิ่นก็ผ่าพอได้คั่วอยู่ดอก คั่วกินเล่นแหน่ กินกับข้าวแหน่นะครับ แนวผู้เฒ่าเพิ่นมักจั่งซี้เนาะ อือ รสชาติมันก็ออกหอมๆครับพี่น้อง ออกหอมๆ ออกมันๆเนาะ สำหรับคนที่เคยกินนี่เพิ่นสิรู้รสชาติดีนะครับ อืม สำหรับผู้ ผู้ใดสิบ่เคยกินเนาะ มันก็สิออกหอมๆ ออกมันๆ เวลาเราคั่วครับ มันสิเป็นเม็ดแบบนี้ครับ เราก็ต้องแกะออกก่อนเด้อพี่น้อง อย่าคั่วหมดเม็ดเด้อครับเด้อ นะครับ เราแกะออกให้มันเป็นจั่งซี้ครับ แล้วเราก็นำไปคั่วนะครับพี่น้อง นะครับ นี่เรามันสิเป็นทางในมันสิเป็นขาวๆจั่งซี้ครับนี่ นี่นี่นี่ เห็นบ่พี่น้อง อืม มันสิเป็นขาวๆจั่งซี้ครับ เราไปคั่วนะครับ เวลาคั่วแล้วเกล็ดข้างนอกนี่ มันสิออกง่ายตัวพี่น้อง ออกง่าย กลิ่นหอมนะครับ อืม ในเวลาเที่ยงครับ อืม คุณตาเพิ่นก็ได้ไปใส่ด่างครับ ไปใส่แนวใดบ่รู้ได้ทั้งปลาขาว ปลาข่อนะครับ พอได้มาลาบใส่เที่ยงเพิ่นว่า อยากกินปลาขาวลาบปลาขาวว่าซั่น เออ ก็เลยจัดให้นะครับ ปลาขาวตัวงามๆครับ ปิ้งก็แซ่บเนาะ ปิ้งกินกับตำบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็เลยสิจัดให้ใส่เที่ยงพอดีตัวพี่น้อง เก็บบรรยากาศแบบนี้ครับ มาต้อนพี่ต้อนน้องเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคน มื้อนี้ขอบคุณครับ